เมียพี่มีชู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ แหมเป็นไงคะน้องอิ๋ววันนี้
โอ้โห ตื่นเต้นอีกแล้วเต้นเข้ารายการพี่ส้มไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่
ใช j ใช่ ช่างภาพมองเราแปลกๆเนาะ
มองเราแปลกๆว่าเอ๊ะสองคนนี้เป็นอะไรกัน <laughs> สวยแต่เต้นเข้าจังหวะไหมล่ะ
<chuckles> วันนี้เราสวยอีกแล้วน้องอิ๋ว ก็พยายามเต้นให้เข้าจังหวะนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เออ
สำหรับวันนี้เราก็ยังฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอลังการกันเหมือนเดิมนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นำเครื่องประดับมาใส่โชว์ในรายการกัน
วันนี้อาจจะดูเบาๆนิดนึงแต่ว่าดูดี
เบาๆนะเบาๆแต่ดูด
อืม ดูดีมีราคา
ี ดูมีสง่าราศี
อืม <chuckles> ใช่ <chuckles>
<laughs> ว่าจะซื้อมาไว้สักชุดหนึ่งเหมือนกันพี่ส้ม
ค่ะ ใช่ค่ะราคาก็โอเคอยู่นะสามารถจับจองได้อยู่
เดี๋ยวเก็บตังค์ โอเคอยู่นะ ค่ะ
อืม
ราคากลางๆนะสำหรับวันนี้เรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันคะพี่ส้ม
ค่ะ
จะบอกว่าฝากคุณผู้ชมหรือว่าฝากตัวอิ๋วดีอะ
ใช่ ฝากตัวน้องอิ๋วด้วยแล้วก็คุณผู้ชมด้วยดีกว่า
อุ้ยพี่ส้มตอกย้ำมาก
ฮะ ไม่ได้ตอกย้ำน้องอิ๋ว
<laughs> เรามี 5 ชาชั้นดีช่วย
อืม
burn แคลอรี่แล้วก็ช่วยลดความอ้วนได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่
burn แคลอรี่ก็คือช่วยเผาผลาญแคลอรี่ของเรา
อืม ใช่
แล้วก็ยังช่วยลดความอ้วนได้ด้วย
อืม
ใครจะไปรู้ว่าชาเนี่ย
ค่ะ มีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มากๆในการช่วยลดความอ้วนได้สาวๆหลายๆคนนี่มีปัญหาเรื่องความอ้วนนะพี่ส้ม
ใช่ค่ะ แถม อืม น้องอิ๋วกำลังลดความอ้วนอยู่หรือเปล่าคะช่วงนี้
อย่างเช่นอิ๋วตอนนี้ทุกคนตอกย้ำมากๆเลยว่าอ้วนมาก
อืม แต่พี่ก็ดูแล้วเหมือนก็ไม่เท่าไหร่นะ
ๆ ไม่อ้วนมากพี่ส้ม
หรอ
ฟงแฟนเจ้านงเจ้านายเพื่อนร่วมงาน
ทักกันใช่ไหม
ทุกคนบอกอ้วนมาก
อืม
ออกจอนี่เหมือนตุ่มเลย
<chuckles> ขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าบานเป็นจานดาวเทียม
และนี่ก็คือลงมือใช้วิธีการควบคุมอาหารยังไงบ้าง
ใช้วิธีทานก็คือ ลดอาหารเย็น คือไม่ใช่งดนะคะ ลดทานน้อยลง
ค่ะ อ๋อ ลดปริมาณลง
ปกติก็จะแบบว่าทานข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้เน้นมาก
อุ๊ยข้าวเหนียวนี่เป็นอะไรหนักนะ
ทานข้าวเหนียวมื้อเย็นพี่ส้ม
อืม
มันก็เลยอ้วนไง แต่ตอนนี้ก็คือก็ยังทานเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าอาจจะทานไม่หมดถุงอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ทานให้น้อยลง ลดลงครึ่งนึง
หรือไม่เราก็หาอะไรเบาๆกินก็ได้ พวกสลัดผักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ช่วยได้อยู่นะ
อุ๊ย ช่วยไม่ได้หรอกพี่ส้มเพราะว่า
ชอบทานผักไหม
ไม่ชอบทานผักไง <laughs> เพราะฉะนั้นมาทานอะไรที่เราทานได้ดีกว่าทานได้ง่ายๆด้วย
หรอ ถ้างั้นชาช่วยได้ค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ
สำหรับข้อแรกคืออะไรคะพี่ส้ม
เป็นชาโป่ยกั๊กค่ะ หรือโป่ยกั๊กที่เป็นเครื่องเทศในผงพะโล้ อันนี้ก็ของใกล้ตัวอีกแล้วค่ะน้องอิ๋วเขาบอกว่ามีส่วนช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยคือดีขึ้นก็คือไม่ท้องอืดท้องเฟ้อหรือจุกเสียดเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะก็คือช่วยปรับการทำงานของลำไส้ของเราให้เป็นปกติก็คือช่วยให้เผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะเรียกง่ายๆก็คือช่วยย่อยอาหารให้ง่ายขึ้น
อืม ใช่ให้คล่องตัวมากขึ้น
ถ้าระบบขับถ่ายของเราดีอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การเผาผลาญพลังงานอะไรในร่างกายเนี่ยดีขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะมีประโยชน์มาก
เพราะว่าถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำทุกวันเงี้ยมันก็มีส่วนทำให้เราดูอ้วนขึ้นและอีกอย่างหนึ่งทำให้หน้าท้องของเราเนี่ยป่องอยู่ตลอดเวลานะพี่ส้มสำหรับคนเป็น
อืม ใช่ ใช่ท้องอืดปะ <chuckles> อะไรประมาณนี้ปะ
ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆบางคนหน้าท้องก็จริงๆเดิมไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะแต่ที่มันดูเหมือนคนท้องนี่เพราะว่าอาจจะท้องอืดอยู่ระบบขับถ่ายระบบย่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดี
อืม อืม
ลองทานชาโป๊ยกั๊กดูนะคะคุณผู้ชมแล้วจะช่วยในการทำงานของลำไส้ของเราเนี่ยให้กลับคืนสู่สภาพปกตินั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับข้อที่2นั่นก็คือชาเปปเปอร์มินต์โอ้ยชื่อชานี้ดูน่าทานมากๆเลยดูน่าจะแบบ
อืม ค่ะเป็นไงคะ อืม อาจจะคุ้นหูหน่อยใช
เย็นสดชื่นอะไรอย่างนี้มีคุณสมบัติในการช่วยเร่งการย่อยอาหารให้เร็วขึ้นทำให้เรารู้สึกกระฉับ
่ ค่ะ กระฉับกระเฉง
กระเฉงสดชื่นนะแล้วก็ยังช่วยให้เป็นการ
อืม
burn แคลอรี่อย่างที่เราบอกไป
ค่ะ
นอกจากนั้นยังช่วยลดอาหาร <coughs> ลดความอยากอาหารของเราได้ด้วย
โอ้ดีนะ
โอ้โหปกตินี่
กินได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทำให้เราแบบว่าอิ่มเร็วขึ้น
อืม อืม
อาจจะอยากทานขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยก็พอทานชาเปปเปอร์มินต์เข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่อยากทานก็ได้นะ
อืม ค่ะแต่พี่ส้มว่าชาเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันน่าจะมีกลิ่นหอมเนาะน่าจะหอมนะพวกเปปเปอร์มินต์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ น่าจะหอมมากๆใช่ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะเพียงแค่ต้มใบชาเปปเปอร์มินต์แบบแห้งหรือว่าแบบสดก็ได้ค่ะกับน้ำร้อนสัก5นาทีกรองแล้วก็นำมาดื่มค่ะก็คือนำชาเปปเปอร์มินต์เนี่ยไปกดกับใส่น้ำร้อน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีกรองแล้วก็นำมาดื่มหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะทานหวาน
ค่ะ อืมก็เติมน้ำตาล
เพิ่ม เติมน้ำผึ้งเข้าไปนิดนึงก็ได้
เอาน้ำผึ้งได้ใช่ไหมคะอืม
ค่ะแต่ว่าอย่าไปเติมเยอะมากนะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นมาอีกโรคนึง
<giggles> อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะชาเขียวเขาบอกว่าชาเขียวเนี่ยมีส่วนกระตุ้นให้ร่างกายเรารู้สึก fresh อยู่ตลอดเวลาค่ะน้องอิ๋วรู้สึกสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าชาเขียวเนี่ยมันมีความเจ๋งตรงที่สามารถ
ค่ะ
burn แคลอรี่เราได้ถึง70กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยค่ะน้องอิ๋ว
ค่ะ
เขาบอกว่ามันจะมีสาร EGCG อยู่ที่นักวิจัยค้นพบในชาเขียวเนี่ยค่ะที่ช่วยเร่งระบบเมตาบอลิซึมของในร่างกายของเราเนี่ยให้แบบว่าทำงานได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ
โอ้โฮสารต้านอนุมูลอิสระด้วยข้อนี้นี่สำคัญอีกแล้วพอได้ยิน่คำนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการชะลอความแก่ได้ด้วย
อืม ใช ชะลอวัย อืม
ไอ้เรื่องความแก่นี่ไม่อยากได้ยินนะพี่ส้มอะไรที่มันแบบชะลอความแก่มีสารต้านอนุมูลอิสระอุ๊ยตาโตหูผึ่งอยากจะหามาทานเร็วๆเลยนะ
<chuckles> อืม ใช่
ค่ะเรียกได้ว่าการดื่มชาเขียวเนี่ยก็ควรที่จะนำไปต้มด้วยอุณ
อุณหภูมิ 85
อุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียส ดื่มทุกวันเนี่ยก็จะสวยได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าชาเขียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่นมอะไรเยอะแยะมากมายนะพอให้เติมให้มีรสชาติพอแบบ
ค่ะ อืม อืม เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะอ้วนขึ้นเนาะจากที่จะลดนี่คือไม่ได้ลดละกลายเป็นน้ำหนักเพิ่ม
ใช่ จากที่จะ burn แคลอรี่จากที่จะลดความอ้วนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเร็วมากๆเลย่นะสำหรับคนที่แบบอุ้ยชอบใส่นมใส่น้ำตาลใส่อะไรเยอะๆอย่างอิ๋วนี่นิสัยไม่ดีเวลาไปสั่งชาพวกเนี้ยชาเขียวหรือว่าชานมเย็นเนี่ยพี่เอาหวานๆนะใส่นมเยอะๆ
อืม ใช อืม ค่ะ อืม อ๋อ แต่พูดถึงหลักการกินชาจริงๆอ่ะมันต้องกินให้ได้รู้สึกรสขมๆของชาและกลิ่นหอมๆนะน้องอิ๋ว
ใช
มันถึงจะรู้รสของชาจริงๆ
่ ไอ้เรานี่อยากจะรู้รสแต่รสหวานอย่างเดียวมันเลยอ้วนอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ลดอาหารนะต้องลดในเรื่องของของหวานรวมไปถึงเครื่องดื่มเวลาเราไปสั่งเนี่ยก็ทานแบบปกติก็พอไม่จำเป็นต้องไปสั่งว่าอุ้ยต้องหวานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายมันทำให้เราอ้วนขึ้น
<laughs> อืมอืม ค่ะ อืม อ่า เออค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และอีกข้อหนึ่งค่ะน้องอิ๋วชาใบกุหลาบและยอดใบชาที่เป็นชาเป็นยอดใบชากับกุหลาบที่ผสมกัน
ค่ะ
เนี่ยค่ะจนเป็นชากุหลาบถือว่าเป็นสุดยอดชาที่ช่วยบำบัดอาการติดขัดต่างๆเนี่ยค่ะน้องอิ๋วอย่างเช่นอาการท้องผูกอาการอักเสบของผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยก็เหมือนเป็นการดีท็อกร่างกายนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งโอ้โหอุดมไปด้วยวิตามิน
อืม
A B3 C D และ E ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลผิวพรรณของเราค่ะพี่ส้ม
อืมเรียกได้ว่าดีมากเลย
รวมถึงมีสารช่วยในการ burn ไขมันทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นอุ้ยชาชนิดนี้น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะพี่ส้ม
ค่ะ อืม ใช
เพราะว่าชากุหลาบเนี่ยมีกลิ่นหอมของกุหลาบด้วย
่ ชากุหลาบ เคยทานไหมคะ
ไม่เคยพี่ส้มเคยทานไหมคะ
เหรอ อืมพี่ว่ากลิ่นมันหอมดีนะ
แต่อันนี้พอฟังสรรพคุณแล้วรู้สึกสนใจขึ้นมากๆเลยพี่ส้ม
ใช
เพราะว่า
่
มีในเรื่องของการบำบัดการติดขัดต่างๆภายในร่างกายของเรานะคะ
ใช่ และยังช่วยบำรุงผิวพรรณเราด้วยนะคะน้องอิ๋ว
บำรุงผิวพรรณแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนี่อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยโหเยอะแยะมากมายเลยนะในชากุหลาบ
อืม ใช่ ใช่ มันเลิศตรงนี้เนี่ยแหละที่ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วย
มันเลิศตรงนี้ช่วย burn ไขมันช่วยลดความอ้วนในข้อนี้สำคัญอยากลดมากๆตอนนี้
ใช่ ค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือชาอู่ลงอะค่ะ
ค่ะ ชาอูหลง
อืมก็คือเป็นชารสเอออู่หลงค่ะโทษทีค่ะ
ชาอูหลงนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นสุดยอดชาที่ช่วยลดความอ้วนได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
<laughs> โทษทีค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีคุณสมบัติในการช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันมากกว่าชาเขียวอีกค่ะ
ค่ะ
มีรสชาติที่เข้มข้นกว่าแต่สำหรับคนที่ต้องการดื่มชาเพื่อที่จะลดความอ้วนนะคะ
อืม ค่ะ
แนะนำให้ดื่มชาอูหลงประมาณ
สองแก้ว
2แก้วต่อวัน โดยต้มชาอูหลงกับน้ำร้อนจัดประมาณ 5 วินาทีถึง 3 นาที
อืม
โดยประมาณแล้วก็นำมาทานได้เลย
อืม เดี๋ยวนี้เขามีเป็นแบบขวดขายด้วยนะคะน้องอิ๋วในเซเว่นพี่ส้มเคยเห็นอยู่นะ
ใช่ ถ้าไม่อยากไปต้มทำอะไรยุ่งยากก็ไปซื้อสำเร็จรูปดีกว่านะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะลดความอ้วนเราก็มี
เออ ใช่
5 ชาชั้นดีช่วย
ค่ะ
burn แคลอรี่แถมลดความอ้วนได้ด้วยมาฝากกันสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับเบรกแรกนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านี้กลับมาติดตามอัปเดตข่าวคราวดารากันต่อตอนนี้พักสักครู่ค่ะ